สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง หลวงปู่นาควัดระฆังค่ะ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นพิมพ์ หูบายศรีนะคะ หูยานนั่นนะคะ แล้วก็เป็นฐานสิงห์นะคะ สภาพองค์พระก็คือสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยบิ่น ไม่มีรอยลานนะคะ สำหรับพระนะคะ หลวงปู่นาควัดระฆังที่อิ่มเอามาลงทำคลิปนี้ มันได้ผ่านตาเซียนพระให้เขา ดูกันอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่อิ่มจะดูอีกรอบนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับคนที่เล่นสายนี้อยู่แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยตนเองอีกทีนะคะ เพราะบางคนอาจจะเก่งนะคะ อาจจะรู้ มากกว่าอิ่มนะคะ เนื่องจากว่าหลวงปู่นาคเนี่ยท่านจะสร้างพระมาเรื่อยๆนะคะ ลักษณะการสร้างพระของท่านนะคะ ก็คือสร้างไปแจกพระแจกไปนะคะ ดังนั้นจะมีพระนะคะหลายพิมพ์นะคะ นอกพิมพ์ก็มีนะคะ คำว่านอกพิมพ์ก็คือ อ่า ไม่ได้เล่นกันเป็นพิมพ์นิยมแค่นั้นเองนะคะ ไม่ใช่ว่ามีความประหลาดอะไรนะคะ เพียงแค่ว่า เขาไม่ได้เล่นกันเป็นพิมพ์นิยม แต่บางทีเขาก็เล่นนอกพิมพ์กันเงี้ยค่ะ เล่นนอกพิมพ์กันเหมือนเล่นเป็นนิยมเก็บหาอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้น อย่างไรก็ตามนะคะ คนที่ จะซื้อนะคะ ลูกค้าที่สนใจจะซื้อนะคะ พระสมเด็จ สายหลวงปู่นาคหรือ สายวัดระฆังนะคะ ก็ต้องศึกษาและพิจารณาก่อนนะคะ เนื่องจากว่า สายวัดระฆังเนี่ยมีครูบาอาจารย์นะคะ ท่านก็ทำกันมาเยอะนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่เนื้อองค์พระ มีส่วนผสมนะคะของพระกรุนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆกรุเก่านะคะ ที่แตกหักผสมอยู่นะคะ แล้วก็มีวัดอื่นๆนะคะ ที่เป็นสายเดียวกับ ทางวัดระฆังหรืออาจจะเป็นวัด บางขุนพรหมอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีเนื้อองค์พระอย่างเงี้ย แต่มันก็จะมีพิมพ์ที่แตกต่างกันไป บางทีพิมพ์ใกล้เคียง หรือบางทีดูเนื้อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เซียนบางคนเขาก็ตีเข้าเป็นสายนั้นสายนี้ก็มีนะคะ ดังนั้นถ้าคิดจะเล่นแบบซื้อหา อิ่มแนะนำว่าให้พิจารณานะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบเนื้อ องค์พระประเภทอย่างเงี้ยดูแล้วสบายใจที่จะซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ลองพิจารณาดูนะคะ คือต้องแจ้งอย่างนี้เพราะว่า สายวัดระฆังอ่ะ มีพิมพ์เยอะนะคะ โดยเฉพาะหลวงปู่นาค เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ให้ ดูเองดูด้วยตนเองก่อนนะคะ หรือว่าให้คนอื่นช่วยดูให้ก่อนก็ได้นะคะ แต่อย่างอิ่มเนี่ย พระก่อนที่จะมาถึงมืออิ่มนี่คือผ่านตาเซียนพระกันมาอยู่แล้ว แต่ของอิ่มนี่ก็เช็คดูเนื้ออีกทีนะคะ อิ่มก็ไม่ได้เป็นคนเก่งเรื่องพิมพ์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครเก่งเรื่องพิมพ์ พระนะคะ ก็ลองนะคะ เข้ามาทักทายคอมเมนต์ดูได้นะคะ แต่ถ้าเราเช็คดูจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่คนเขาขายกันทั่วไปในสายนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าพิมพ์มีจำนวนเยอะมากมายนะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทประมาณเท่าตัวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ใต้คลิปนี้จะมีคำว่าคำอธิบายนะคะ ให้คลิกดูตรงนั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ